เรากินไข่ดาว คุณก็กินไข่ดาว ใครๆก็กินไข่ดาว เพราะฉะนั้นมาใช้สติกเกอร์ไข่ดาวกันดีกว่า เป็นเจ้าของสติกเกอร์มิสเตอร์ไข่ดาวได้แล้ว เพียงแค่ search คำว่า เอ็ม อาร์ จุดไข่ดาว ที่ร้านสติกเกอร์ในแอปพลิเคชัน ไลน์ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เป็นเจ้าของสติกเกอร์มิสเตอร์ไข่ดาว ที่มีให้คุณเลือกใช้ถึง สี่สิบ แบบ เพียง สามสิบ บาทเท่านั้น อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi หกสิบเก้า หลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปรวมผลปีศาจจาก FC ไป ก็ปรากฏว่าได้ผลตอบรับจากเพื่อนๆน้องๆที่ดีกว่าที่คิด แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆหลั่งไหลกันเข้ามาพิมพ์ผลปีศาจจากไอเดียของตนเองอย่างมหาศาล จนผมอ่านไม่ทันกันเลยทีเดียวครับ แต่หลายๆผลที่ผมผ่านตา ก็ต้องขอบอกเลยว่า แปลกและเรียกเสียงหัวเราะจากผมไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวจนผมต้องรีบทำคลิปรวมผลปีศาจจาก FC episode ที่สอง ให้ออกมาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้น้องๆได้อิ่มอร่อยกับคลิปรวมผลปีศาจกันแบบต่อเนื่องครับ แต่ผมก็อาจจะมีปรับเปลี่ยน หรือสรุปข้อความของน้องๆบ้างเล็กน้อย เพื่อให้สั้นลงหรืออ่านได้เข้าปากได้มากขึ้นครับ ซึ่งในคลิปรวมผลปีศาจจาก FC episode ที่สองนี้ จะมีผลของใครกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ผลเก่งงึเก่งงึ หรือผลน้ำมันดิบ ผลปีศาจสายโรเกีย จากน้องชาคอนสุขสบาย ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถโจมตีและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว โดยจะโจมตีด้วยการใช้น้ำมันสาด หรือยิงออกไปเป็นกระสุนน้ำมัน และจะสามารถทำให้น้ำมันเหล่านั้นจับตัวแข็ง และกลายเป็นอาวุธอะไรก็ได้ตามใจนึก เมื่อทำให้อาวุธที่สร้างขึ้นมาติดไฟ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีได้มากขึ้น เป็นเปลวไฟที่พุ่งเข้าแผดเผาศัตรูได้ด้วยครับเมื่อผลนี้อยู่ในขั้นตื่น ก็จะสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวให้กลายเป็นน้ำมันดิบได้นั่นเองครับ ผลอูโออูโอ หรือผลปลา โมเดลปลาอานนท์ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้อง The เอ็กซ์ ดี Gaming ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเอง ให้กลายเป็นปลาอานนท์ได้และจะมีความสามารถในการย่อหรือขยายส่วนผู้ที่กินได้ครับ ในการต่อสู้นั้นสามารถยิงกระสุนน้ำเพื่อโจมตีจากระยะไกลได้อีกด้วย ผลเอโรเอโรหรือผลลูกศร ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องไตรรัตน์แก้วพา ผลลูกศร ผู้ใช้ผลนี้จะสามารถสร้างลูกศรที่ไม่มีอยู่จริง จะมีความสามารถในการควบคุมลูกศรหรือทิศทาง ตัวอย่างเช่น ควบคุมทิศทางของสายลม ควบคุมทิศทางของกระแสน้ำ รวมไปถึงควบคุมทิศทางของการไหลเวียนของเลือด เทคนิคเหล่านี้สามารถประยุกต์มาเป็นการสร้างพายุแบบหมุนออกหรือหมุนเข้าได้ครับ ผลซาอุซาอุหรือผลดวงดาว ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องวัชรากรบัวมาศ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเรียกดวงดาวลงมาระเบิดโจมตีศัตรูได้อย่างไม่จำกัด ซึ่งก็จะสามารถโจมตีต่อเนื่องเป็นคอมโบเลย และจะปิดท้ายด้วยดวงดาวขนาดยักษ์ที่จะตกลงมาซ้ำอีกครั้งเพื่อปิดฉากการต่อสู้เป็นระเบิดครั้งใหญ่ อีกทั้งดวงดาวพวกนี้ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ยากที่จะหลบหลีกได้อีกด้วยครับ ผลโทริโทริ นกฟินิกซ์ของฟังโก โอ้ ผลนกฟินิกซ์มีอยู่ในเรื่องวันพีชอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณสหชัยชูสังด้วยนะครับ ผลฮิเมะฮิเมะ หรือผลอามาเทราสึ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้อง โพสต์แม่งทั้งวัน กูเหงาหรือบ้า ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กิน เปลี่ยนร่างเป็นอามาเทราสึ อามาเทราสึ คือเทพแห่งแสงสว่างและดวงอาทิตย์ หรือสุริยะเทพี ตามความเชื่อของศาสนาชินโต ซึ่งเป็นรากฐานของพิธีกรรมสำคัญต่างๆมากมาย จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเทพหลักของศาสนาชินโตเลยทีเดียวครับ ผู้ที่กินผลนี้จะมีความสามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้มีความแห้งแล้ง และทำให้เป้าหมายถูกไฟแผดเผา จนกลายเป็นเถ้าธุลีได้เพียงแค่ถูกจ้องมองเท่านั้นครับ ผลน้ำ ผลนี้ได้ทำไปแล้วนะครับ เป็นผลแรกที่ทำรวมผลปีศาจจาก เอฟ ซี เลย ผลปิติปิติ หรือผลอมตะ เป็นผลปีศาจที่ไม่ระบุสาย จากน้องสุภกิจ และน้องณัฐกรบุญเข็ม ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป กลายเป็นมนุษย์อมตะ ฟันแทงไม่เข้า การโจมตีปกติไม่สามารถทำอะไรเขาได้ และจะทำให้มีพละกำลังมากกว่ามนุษย์ปกติถึงสิบเท่าเลยทีเดียวครับ ผลฮารุฮารุ หรือผลนึกคิด ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องปรางทิพย์บุญนาค ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งของจากสิ่งหนึ่ง เป็นอีกสิ่งหนึ่งได้ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น เช่นเมื่อหยิบจับไม้ หรือท่อนเหล็ก ก็จะสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นอาวุธเช่นดาบ หรือหอกเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ได้นั่นเองครับ ซึ่งความสามารถนี้จะไม่มีผลกับสิ่งมีชีวิตนะครับ ผลมายะมายะหรือผลภาพลวงตาผลปีศาจสายพารามิเซียจากน้องไตรรัตน์แก้วพาความสามารถของผลนี้จะสามารถทำให้ผู้ที่กินเข้าไปสร้างภาพลวงตาได้อย่างหลายรูปแบบเลยล่ะครับ ผู้ที่ถูกภาพลวงตานี้ก็จะถูกลบความทรงจำไปนั่นเองครับ ผลอเวกอเวก หรือผลตื่น ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องเรียกผมว่าปลาสต็อปผู้ที่กินผลนี้จะสามารถทำให้ผู้ที่กินผลปีศาจอีกคนตื่นจากการหลับไหลได้ในทันทีครับ อยากให้เป็นแบบสามารถเสกดาบเสกอาวุธได้และสามารถอยู่ในสถานะกึ่งอมตะได้จากที่ลองอ่านๆดูแล้วเหมือนน้องแชมป์จะหมายถึงผลอาวุธของเบบี้ไฟนะครับซึ่งก็มีอยู่ในเรื่องวันพีชแล้วนะครับน้องแชมป์ ผลทุเรียนครับกินไปแล้วมีหนามแบบนี้หรือเปล่าครับน้องเลซี่แบร์ ผลคูบิคูบิหรือผลจิ้งจอกเก้าหางผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้องอาคิระคิง ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถกลายร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางได้และจะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และเมื่อโจมตีก็จะมีความแม่นยำที่สูงมากครับ ผลสารุสารุหรือผลลิงโมเดลหนุมานผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาจากน้องลีโอโมโตไบเอสพีผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นหนุมานลิงเผือกหมีเขี้ยวแก้วตัวละครในวรรณคดีไทยที่ดัดแปลงมาจากมหากาพย์ฮินดูรามายณะเป็นวรรณคดีของอินเดีย ที่มีความสามารถหลายอย่างเช่นเหาะเหินเดินอากาศหาวเป็นดาวเดือนคล่องแคล่วว่องไว และมีร่างกายที่แข็งแกร่ง เมื่อผลตื่นก็จะมีหน้าเพิ่มขึ้นมาถึงสี่หน้ามีแขนแปดแขนที่ก็ทำให้ดูน่าเกรงขามขึ้นด้วยครับ ผลโนชิโนชิหรือผลยมทูตผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาจากน้องไซโฟนวันกาแลมผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นยมทูตได้พลังที่ได้มานั้นก็จะเป็นการกางอาณาเขตให้บริเวณโดยรอบกลายเป็นนรกและสามารถออกคำสั่งควบคุมวิญญาณให้ออกไปโจมตีศัตรูได้ด้วยครับ เราเดินทางกันมาถึงครึ่งคลิปแล้วนะครับท่านที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe แล้วก็ผมก็ขอฝากกดเบาๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปชมผลถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ผลเลโอเลโอหรือผลสิงโต ผลปีศาจสายโซออน จากน้องทีปกรณ์กันทอง ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นสิงโต ในร่างไฮบริดนั้น ก็จะเพิ่มพละกำลัง และความเร็วได้มากขึ้นหลายเท่าเลย เมื่อผลนี้อยู่ในขั้นตื่น ก็จะทำให้ร่างสิงโตนั้นมีขนาดใหญ่โตขึ้นถึงสองเท่าเลยทีเดียวครับ ผลโกปิโกปิ หรือผลก๊อปปี้ ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องปุญชยาผลแก้ว ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถก๊อปปี้พลังผลปีศาจของเป้าหมาย แล้วนำมาใช้ได้อย่างอิสระ ซึ่งขอบเขตพลังก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าจะสามารถก๊อปปี้พลังขั้นตื่นได้หรือเปล่า ก็ต้องรอน้องปุญชยามาให้คำตอบกันแล้วล่ะครับ ผลกาอิกาอิ หรือผลร่างกาย ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องวรเพชรโปรมารี ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถควบคุมสิ่งต่างๆในร่างกายของตนเองได้ตามใจนึก เช่นไขมัน ก็จะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ จะอ้วน หรือจะผอม เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ อำพรางตัวเองได้ ทำให้ผิวลื่น หรือผิวด้าน เปลี่ยนน้ำตา หรือเลือด ให้กลายเป็นของเหลวประเภทอื่นได้ เช่นกรด น้ำมัน หรือสบู่นั่นเองครับ ผลโอริโอริ หรือผลกาว ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องสุธาทิพย์แสงสำลี ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถปล่อยกาวเหนียวข้นออกมาจากร่างกายได้ เมื่อปล่อยใส่เป้าหมาย ก็จะเกิดความเหนียวหนืด ทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างลำบาก เมื่อผ่านไปสักพัก กาวก็จะแข็งตัว ยากที่จะทำลายได้ ผู้ที่ถูกจองจำด้วยกาวนี้ ก็จะมีอาการมึนเมา เพราะพลังของผลกาวนี้ด้วยครับ ผลฮาเมฮาเมะ หรือผลปีก ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องธีรศักดิ์ธาราขันธ์ ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถงอกปีกออกมาได้ครั้งละหนึ่งคู่ จากทุกส่วนของร่างกาย ที่ปีกนี้ก็จะสามารถทำให้ผู้ที่กินบินไปบนท้องฟ้าได้ ในการต่อสู้นั้น สามารถยิงขนออกมาใส่เป้าหมายได้ และขนเหล่านี้ก็ยังสามารถบังคับไปก่อกวนเป้าหมายได้อย่างใจนึกอีกด้วยครับ ผลยูเรยูเร หรือผลผี ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องธีรศักดิ์ธาราขันธ์ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถควบคุมสิ่งของโดยรอบให้ลอยไปลอยมา และขยายสิ่งของเหล่านั้นได้ด้วยพลังของวิญญาณ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างลูกไฟสีฟ้าขึ้นมาแผดเผาศัตรูได้อีกด้วยครับ ขอโทษนะครับน้องทูเพลเยอร์ คือพี่อ่านแล้วพี่จับใจความไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่ามันคือผลอะไร ยังไงก็รบกวนช่วยไปเรียบเรียงมาใหม่ทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ผลสาระสาระ หรือผลซากุระ ผลปีศาจสายโรเกีย จากน้องมาโลมาจิ ผู้ที่กินผลนี้จะมีกลิ่นหอมของซากุระ และกลิ่นนี้ก็จะดึงดูดทำให้เป้าหมายคล้อยตามได้เหมือนกับโดนสะกดจิต ในการต่อสู้นั้นสามารถปล่อยดอกซากุระออกไปใส่ศัตรูได้เหมือนกับดาวกระจาย นอกจากนี้ ดอกซากุระยังสามารถสร้างอาวุธและร่างปลอมของผู้ที่กินผลออกมาใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ ผลบิวตี้บิวตี้หรือผลสวยๆ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้องรัฐพลเพียทอง ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นสาวสวยสุดตาชตัวแม่ และควบคุมกองทัพสาวสวยสุดตาชออกมาช่วยในการต่อสู้ได้ด้วยครับ ผลโทริโทริ หรือผลนก โมเดลนกอินทรี ผลปีศาจสายโซออน จากน้องเจนจิ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นนกอินทรีได้ เมื่อใช้ควบคู่ไปกับฮาคิสังเกต ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ทำให้มองเห็นได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าฮาคิเกราะถึงสองเท่าเลย ความพิเศษของผลนี้ก็คือ เมื่อผู้ใช้หิว ก็จะสามารถกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นงูหรือปลา ก็สามารถกินได้เช่นกันครับ ผลวาชิวาชิ หรือผลกลิ่นตัว ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องโซลูดับเบิลเอฟ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเลียนแบบของไก่ทุกชนิดได้ แต่ทว่าผู้กินต้องดมก่อนเท่านั้น ถึงจะเลียนแบบได้อย่างแนบเนียนครับ ผลอุชิอุชิ หรือผลม้า โมเดลแพะ ผลปีศาจสายโซออน จากน้องโซลูดับเบิลเอฟ ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นแพะร้องแบะแบะได้ เมื่อผลนี้อยู่ในขั้นตื่น ก็จะมีความสามารถในการฟื้นฟูขั้นสูงเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ ผลโทอิโทอิ หรือผลติดต่อสื่อสาร ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องโยไคอนิเมะ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถติดต่อสื่อสารกับคนที่เคยสัมผัสตัวได้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ตาม เรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันจริงๆมากเลยทีเดียวครับ ผลนายสึหรือผลหน้าด้าน ผลปีศาจสายพารามิเซีย จากน้องป๊อปคอนโจ๊ก ผู้ที่กินผลนี้จะมีความหน้าด้าน และใช้ความสามารถนี้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆ เช่นตำแหน่งนายก ข้อเสียของผลนี้เลยก็คือ ทำให้ผู้ที่ใช้เกิดความบ้าอำนาจ เกลี้ยกล่อม ขาดสติยับยั้งชั่งใจ มีจุดอ่อนก็คือ จะเกิดความเครียดสะสมทุกวัน ซึ่งในชีวิตจริงมีคนใช้ผลนี้อยู่ครับ อีอี ผลริวริวหรือผลไดโนเสาร์รูปแบบสไปโนซอรัส จากน้อง ผมคือพ่อเฮฟวี่ โอ้ ดูเหมือนว่าผลนี้จะมีในเรื่องวันพีชอยู่แล้วนะครับ ของเพจวันใช่ไหมครับเนี่ย ผลชูราชูรา หรือผลอาชูรา ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้องดาร์คมาสเตอร์ ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นเทพนักรบปีศาจที่มีนามว่าอาชูราได้ สามารถสร้างอาวุธจากซากศพของคนตาย แล้วนำมาใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วย และยังสามารถควบคุมลม หรือสายฟ้าได้อย่างใจนึกอีกด้วยครับ ผลเมโคเมโค หรือผลก้อนเมฆ ผลปีศาจสายโรเกีย จากน้องจันยามูลทองชุน ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นก้อนเมฆได้ นอกจากจะควบคุมก้อนเมฆได้อย่างใจนึกแล้ว ยังสามารถสร้างพายุฝนและฟ้าผ่าได้อีกด้วยครับ ผลเฮบิเฮบิ หรือผลงู โมเดลพญานาค ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้องก๊อฟ ผู้ที่กินผลนี้จะสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นพญานาค และจะมีหลากหลายสี ขึ้นอยู่กับผลบุญของผู้ที่กินครับ ตัวอย่างเช่น สีทองมีเจ็ดหัว สีเขียวมีเก้าหัว ในการต่อสู้นั้นก็จะมีกำลังมหาศาล และพ่นพิษที่มีฤทธิ์เหมือนกรดใส่ศัตรูได้อีกด้วยครับ ผลโทริโทริ หรือผลนก โมเดลครุฑ ผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา จากน้องก๊อฟ ผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไป สามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นพญาครุฑได้ครับ ซึ่งผลนี้ก็จะมีพลังในการรักษาตนเอง โดยการที่ผู้ที่กินต้องนั่งสมาธิชาร์จพลังครับ ปีกที่บินนั้นนอกจากจะใช้บินไปบนท้องฟ้าได้แล้ว ยังมีความแข็งแกร่ง จนสามารถใช้ฟาดฟันกับดาบในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แปลก แหวก พิสดาร และเอาหาใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคน ที่มาช่วยกันระเบิดสมองระดมความคิดกับโปรเจกต์นี้กันอีกทีนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าซีรีส์นี้ใช้เวลาในการวาดรูปผลปีศาจต่างๆพอสมควร ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหายเหนื่อย ชื่นใจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ และก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนอีกสักเล็กน้อยนะครับ ช่วยกันขอผลปีศาจจาก เอฟ ซี แค่ในคลิปผลปีศาจจาก เอฟ ซี เท่านั้นจะดีกว่านะครับ ผมจะสามารถรวบรวมข้อมูลได้ง่ายกว่า แล้วก็ช่วยใส่รายละเอียดตามนี้ด้วยครับ หนึ่ง ชื่อภาษาญี่ปุ่น เช่น ผลโกมุโกมุ สอง ชื่อภาษาไทย เช่นผลยางยืด สาม ระบุสายพันธุ์ของผลปีศาจของตนเอง เช่นสายพารามิเซีย สายโซออน หรือสายโรเกียอะไรก็ว่าไปครับ และ สี่ พิมพ์บรรยายพลังของผลปีศาจที่ตัวเองคิดขึ้นมาอย่างละเอียด เอาสัก สองถึงห้า บรรทัดก็พอครับ เพื่อแสดงถึงความตั้งใจ เราจะคัดเฉพาะคนที่ตั้งใจพิมพ์มาให้เราเท่านั้นนะครับ แฟร์ดีใช่ไหมล่ะครับ สำหรับรวมผลปีศาจจากวันพีช episode ที่ หก นี้ ก็คงต้องรอกันไปยาวๆเลยล่ะครับ เพราะผมต้องรอทางอนิเมะทำออกมาก่อน เพื่ออรรถรสในการรับชมของเพื่อนๆน้องๆนั่นเองครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ ขอบคุณผู้สมัครสมาชิก และ Super Thanks ที่คอยสนับสนุนช่องของเราในทุกๆเดือนเลยนะครับ เงินที่ทุกท่านให้มา ผมก็จะเก็บไว้พัฒนาช่องของเรากันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ